บ้านนะ บอนสีสวัสดีจ้าสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 158 ค่ะเราถ่ายทำคลิปไว้นะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายนเราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันศุกร์ที่ 8 กันยายนนะคะสำหรับโปรนะคะใน EP ที่ 157 เราจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 10 ชุดเลยนะคะใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 6 ต้นค่ะจัดให้นะคะในราคา 439 บาทจัดส่งฟรีหน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะน่าสะสมมากๆค่ะราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะให้สังเกตกันดีๆนะคะทางสวนของเรานะคะจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ค่ะในลักษณะการแพ็คจัดส่งลงกล่องนะคะน้องอาจจะนอนตะแคงบ้างนะคะคว่ำไปบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลักษณะก้านของเขาอาจจะงอนะคะให้ลูกค้าใจเย็นๆนะคะรอน้องพักฟื้นก่อนนะคะเพราะระหว่างการเดินทางน้องอาจจะเหนื่อยไปบ้างนะคะขอลูกค้าที่เข้าใจนะคะปรับสภาพน้องก่อนค่ะนะคะสักคืนหรือ2คืนนะคะหลังจากนั้นนะคะน้องจะก้านตั้งตรงใบผึ่งพายได้ชมความสวยของน้องๆแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวอย่างตอนโตไปเลยแล้วกันเนาะค่ะวันนะคลิปนี้นะคะแอมมีนำโชคนะคะ ไปในชุดด้วยนะคะนำโชคน้องเป็นไม้ที่สวยนะคะงานเม็ดละเอียดถี่นะคะสวยมากนะคะนี่เลยนะคะนำโชคน้องเป็นไม้ที่สวยน่าเก็บนะคะส่วนนะคะต้นนี้ค่ะนะคะ เป็นนะคะไม้นะคะที่ชื่อว่าปีมะโรงนะคะน้องฟอร์มใบดกนะคะสวยมากต้นสีสวยค่ะนะแล้วก็นะคะ หน้าต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะแอมเคยนำมาแบ่งปันบ่อยๆนะคะนี่ค่ะตอนโตของน้องนะคะสวยมากและที่สำคัญค่ะแตกหน่อเก่งนะคะนี่แหละค่ะประมาณนี้นะคะส่วนนะคะต้นนี้ค่ะนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะวันนี้ก็มีแบ่งปันด้วยค่ะนะคะปีมะโรงค่ะแล้วก็นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ค่ะแอมก็นำไปแบ่งปันนะคะเป็นไม้จัดชุดใน EP นี้ด้วยนะคะแล้วก็รายการนี้ค่ะอยากจะให้สะสมจริงๆค่ะน้องเป็นไม้ที่สวยมากค่ะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญนั่นเองค่ะนี่เลยเป็นไงคะสวยมากๆค่ะแอมปลูกลงในกระถาง8นิ้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะรายการสวยๆที่น่าเก็บมากค่ะชุดนี้นะในราคานะคะ439 บาทจัดส่งฟรีสามารถสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะชี้แจงรายละเอียดกันเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมไม้สวยๆทั้ง10ชุดใน EP ที่158 นี้กันเลยจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่1มีอะไรบ้างขอแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะจัดนางรากสดเทวีป้ายสวยๆให้1กระถางค่ะกระถางที่2ค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์นะคะเป็นไม้ป้ายที่ทำยากอีกหนึ่งรายการน่าสะสมค่ะแล้วก็รายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายอมตะค่ะมีชื่อว่านพเก้านะคะใบใหม่มาคือป้ายสวยมากๆค่ะสะดุดตาเลยนะต้นนี้นะคะแล้วก็นะคะด้านหลังจะเป็นไม้ลักษณะทรงใบกลมทั้ง3กระถางเลยค่ะนะคะต้นแรกค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะจัดอยู่ในตับเดือนนะคะแล้วก็นะคะต้นนี้ทรงใบกลมนะคะเม็ดละเอียดเลยนะคะต้นนี้มีชื่อว่านำโชคค่ะมาหาชื่อดีค่ะนะคะน้องน่าเลี้ยงนะคะสามารถนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะกระถางนี้นะแล้วก็รายการนี้นะคะมีชื่อว่านะคะเมืองใหม่ค่ะเป็นไม้โชว์เม็ดโชว์กระดูกสวยๆนะคะสวยมากค่ะดูหน้าจอสิคะสวยมากนะต้นเนี้ยนะคะเลี้ยงต้นจริงสวยกว่านี้ค่ะลูกค้านะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะในชุดที่1นี้ไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่หน้าไม้ชุดที่2นะคะชุดนี้ก็สวยน่าสะสมเช่นกันนะคะเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะพื้นชมพูป้ายเขียวค่ะมีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกนะคะป้ายเขียวชัดเจนนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยที่สำคัญนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะนะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ด่าง rare item ปี65นะคะมีชื่อว่าเมืองเกราะเกร็ดนะคะจะเป็นเมืองเกราะเกร็ดเจน2นะคะขอบใบชัดเม็ดแดงเด่นนะคะต้นนี้นะเมืองเกราะเกร็ดเจน2นะคะแล้วก็นะคะรายการนี้ค่ะมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะน้องเป็นไม้ด่างที่ทำยากอีกหนึ่งรายการนะคะสวยมากค่ะชุดนี้นะคะเชียร์ให้สะสมนะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะฟอร์มใบดกนะคะใบมันวาวนะคะสวยมากค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้สายดำนะคะไม้โชว์เม็ดนะคะเด่นๆเลยนะมีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะสีเทพารักษ์น้องน่าสะสมมากเลยนะคะแล้วก็รายการนี้ค่ะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าพญานคราชนะคะฝากหน้าไม้นะคะสวยๆทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะจัดให้อยู่ในชุดที่2ค่ะ มาต่อกันที่รายการทั้ง6ต้นในชุดที่3ค่ะนะคะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะไม้ด่าง rare item ปี65มาแรงที่สุดนะคะต้นนี้มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะลายใบด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะต้นเดียวก็คุ้มแล้วค่ะในชุดนี้นะคะมาต่อกันที่ต้นที่2นะคะปกติเขาจะเป็นนะคะม้าแก้วนะคะชื่อนะต้นนี้นะคะชื่อม้าแก้วนะคะปกติเขาจะยืนพื้นสีชมพูกระดูกแดงนะคะแต่ต้นนี้เด่นนะคะซึ่งเขาจะเป็นม้าแก้วป้ายเขียวนะคะเป็นไม้นะคะที่มีโอกาสน้อยมากที่จะติดป้ายมาแบบนี้นะคะน่าสะสมค่ะต้นนี้นะคะแล้วก็มากันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าสุดรักนะคะลักษณะทรงใบไทยนะคะมีความด่างขาวนะคะสวยนะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็มาต่อกันที่3กระถางด้านหลังค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทองประกายแสดนะคะทองประกายแสดนะคะน้องเป็นไม้ที่สวยมากค่ะนะคะให้ดูนะแดงยันก้านเลยนะคะที่สำคัญนะน้องเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลากมาแบบ เยอะมากๆค่ะนะคะ ต่อกันที่ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพันดาวนะคะ แถมต้นนี้ไปด้วยค่ะ จังหวัดพัทลุงนะคะโตไปกับสีชมพูนะคะ ทรงใบกลมเย็บยับสวยเลยนะคะ จะได้ไป2ชนิดเลยนะคะ กระถางนี้นะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้กาบนะคะ โทนสีหวานๆนะคะ ไว้ชมเพลินนะคะ สบายตาเลยนะ ให้ดูชั้นกาบนะคะ กาบของเขานะคะ ดกมากนะคะ เป็นกาบที่สวยทิ้งใบยากนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ กาบต้นนี้อยากจะให้สะสมกันจริงๆค่ะ น้องสวยมากค่ะ ฝากหน้าไม้ทั้ง6รายการในชุดที่3นี้ไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่4ค่ะ ขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะ เป็นบอนกาบค่ะ มีชื่อว่านะคะ หลวงปู่สิทธิ์นะคะ เป็นไม้กาบที่ทำยากนะคะ ต้นนี้นะคะ ติดป้ายมาแบบสวยๆเลยนะคะ น่าสะสมนะคะ และจัดต้นนี้ไปคู่กันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีเลิกงามนะคะ ไม้ด่าง rare item นะคะ ปี 65 นะคะ มาแรงที่สุดเหมือนกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้องน่าสะสมมากค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ไม้ป้ายนะคะ ที่แอมจัดให้ไปด้วยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่านพเก้านะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะนะคะนำเสนอเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าอู่ทองนะคะ โตไปสวยมากๆ แตกหน่อเก่งที่สำคัญเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ฟอร์มสวยจริงๆค่ะ ต้นนี้ลูกค้าเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังนะคะ และบอนกาบนะคะ โทนสีสวยๆที่จัดให้นะคะต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะ ขอบชั้นนอกสีแดงขอบชั้นในสีเขียวนะคะ ตัดด้วยงานกระดูกเขียวนะคะ เพียงแต่รอน้องสร้างหัวนะคะต้นนี้สวยจริงๆค่ะ รับประกันเช่นกันนะคะ แล้วก็นะคะไม้ฟอร์มกอนะคะ แอมจัดต้นนี้ไปให้นะคะ เป็นสีเบญจรงค์นะคะ สีเบญจรงค์นะคะกำลังกัดสีขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าไทยนิยมนะคะ ไม้ไทยๆนะคะ ไปจัดเลี้ยงนะคะ เป็นฟอร์มก่อนนะคะ สวยเลยนะ ฝากหน้าไม้นะคะ สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่4นี้ไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่5นะคะ ต้นนี้คือสวยนะคะ สวยทุกต้นค่ะนะคะ เริ่มที่รายการนี้ค่ะนะคะ น้องมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะ ป้ายสวยนะคะ ต้นนี้แข็งแรงมากๆนะคะ ฟอร์มสูงแล้วนะ ความสูงอยู่ประมาณ10 เซนนะคะ พระนางมณีวาสนาค่ะ รายการนี้นะคะ ป้ายเด่นเห็นแต่ไกลค่ะ มีชื่อว่านะคะ มหาเศรษฐีนะคะ ป้ายสวยนะคะต้นนี้นะคะที่สำคัญนะ น้องเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะนะคะ มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายชมพูสวยๆทุกใบนะคะ มาต่อกันที่รายการกระถางด้านหลังบ้างค่ะต้นนี้นะคะ ลักษณะทรงใบกลมกึ่งใบยาวนะคะ น้องมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์นะคะ เพชรไพฑูรย์นะคะ น้องจะมีโทนสีแดงนะคะ ตัดด้วยงานกระดูกแดงนะคะต้นนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ แล้วก็นะคะจัดต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะ มีชื่อว่าปิ่นกินนรีนะคะ เป็นไม้กาบนะคะ โทนสีสวยมากค่ะ ต้นนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ แล้วก็นะคะไม้ฟอร์มกอค่ะนะคะ ชุดนี้ได้ไม้ฟอร์มกอไปด้วยนะคะต้นนี้นะคะจะมีชื่อว่าสีเบญจรงค์นะคะ เดี๋ยวพื้นเขียวพื้นแดงเขาก็ขึ้นมานะคะ กัดสีสวยค่ะต้นนี้นะแล้วก็นะคะใบนี้นะคะมีชื่อว่านะคะน้องไม่มีชื่อค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ จัดเป็นฟอร์มกอให้แบบนี้นะคะ สวยนะทำฟอร์มกอได้สวยเลยนะคะกอนี้นะคะ แนะนำค่ะนะคะน่าเก็บเช่นกันนะคะ ชุดนี้นะฝากด้วยค่ะหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้ง6กระถางในชุดที่5ค่ะ ต่อกันที่รายการชุดที่ 6 หน้าไม้นะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากค่ะ มาเริ่มแนะนำกันเลยนะคะ ต้นแรกค่ะนะคะ แอมจัดนะคะ สีเลิกงามนะคะ ป้ายไม่มีหลุดนะคะ ให้1รายการค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะคะ ด่างสวยๆหวานๆนะคะ ต้นนี้นะคะ แตกหน่อเก่งมากๆนะคะ ที่สำคัญนะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะ ความด่างเขาก็จะมีเคลือบทองขึ้นมาด้วยนะคะ และรายการนี้นะคะ เป็นไม้ป้ายเช่นกันนะคะ แอมจัดเท้ารำไพไปให้1รายการนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเท้ารำไพแผงแดงนะคะ จัดเป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องแยกออกนะ แล้วก็3กระถางด้านหลังนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะ น้องเป็นไม้ใบไทยฟอร์มใบดกนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะคะ แนะนำเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสาวคลองหลวงนะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกนะคะทรงใบแข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรายการค่ะนะคะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะ เป็นไม้นะคะสายประกวดนะ เป็นบอนสีที่ ทุกคนนะคะนิยมนำไปประกวดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะโทนสีสวยนะคะ ใบแข็งแรงก้านแข็งแรงนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะเอาละค่ะนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ในชุดที่ 6 นี้ไว้ด้วยนะคะ เชียร์ให้สะสมเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่ 7 นะคะ หน้าไม้ทั้ง 6 ต้นจัดอะไรให้บ้าง โอ้โห แบบ ชุดนี้สวยอีกแล้วค่ะน่าสะสมนะคะ เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ เป็นไม้เก่านะคะทำยากจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ มีชื่อว่าหนุมานประสานกาย แอมเชื่อว่านะคะ หลายๆท่านนะคะ ตามหาอยู่นะคะ จัดมาให้แล้วค่ะ อยู่ในชุดที่ 7 นะคะ เป็น EP นะ 158 นะคะ ต้นนี้นะคะก็ป้ายสวยเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 13 เซนนะคะ น้องแข็งแรงนะคะ พร้อมย้ายขึ้นกระถาง 5 นิ้วครึ่งหรือ 8 นิ้วได้แล้วนะคะ รากเดินมาแบบถึงก้นกระถางแล้วนะคะ แล้วก็รายการนี้ค่ะนะคะ เป็นไม้แผลงค่ะผ่ามาจากบางใหญ่นะคะ ปกติบางใหญ่ก็จะออกพื้นสีชมพูพื้นสีขาวนะคะ เป็นงานโชว์เม็ดนะคะ แต่ต้นนี้นะคะผ่าแผลงนะคะ มาออกด่างเหลืองด่างขาวแล้วบางครั้งนะคะ แอบมีด่างสีชมพูด้วยนะคะต้นนี้ค่ะนะคะ มีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองค่ะผ่าแผลงมาจากบางใหญ่นั่นเองนะคะ โทนสีสวยนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้นะคะ ที่สำคัญนะเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะ เป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะนะคะ ทรงกลมยับยับนะคะ จัดอยู่ในตับจังหวัดค่ะ มีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะ กลมๆยับยับสวยๆค่ะ ต้นนี้นะสวยนะคะ แล้วก็นะคะจัดต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะ ลักษณะเนาใบกลมนะคะเขาจะออกด่างเปลือกนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเมืองเพชรนะคะเมืองเพชรอันนี้จังหวัดพัทลุงค่ะแล้วก็นะคะ มาต่อกันที่รายการสุดท้ายค่ะกระถางสุดท้ายนะคะกลมๆนี้นะคะไม่ได้จัดอยู่ในตับ จังหวัดนะคะแต่เขามีชื่อว่านะคะจัดอยู่ในตับหมอเนาะหมอจินดาค่ะหมอจินดานะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะท่านใดที่ยังไม่มีสะสมนะคะบอกเลยนะต้นนี้น่าเก็บค่ะเพราะว่าน้องแข็งแรงมากค่ะเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีสวยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้ทั้ง6รายการในชุดที่7ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่8นะคะโอ้โหสวยมากสวยมากนะคะให้ดูก่อนนะก่อนที่จะแนะนำนะคะสวยค่ะชุดนี้นะคะแล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะค่ะต้นนี้เป็นบอนกาบป้ายนะคะมีชื่อว่าบานชื่นนะคะกาบนะคะเสน่ห์ของเขาก็คือการไล่สีตรงกาบนี่เองค่ะนะคะกาบสวยเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะน้องเลี้ยงง่ายนะคะแตกหน่อเก่งด้วยนะคะแนะนำค่ะจัดฟอร์มกอได้สวยเลยนะคะต้นนี้ค่ะนะคะสวยหวานเทพๆนะคะลายสวยแบบเทพๆเลยนะคะมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะคะสาวนครชัยศรีนะคะน้องเป็นไม้ที่ด่างสวยมากนะคะโทนนี้ให้สีสวยนะคะจะ บอกลูกค้าอย่างนี้นะคะว่านะคะใบนี้นะคะขาวๆทั้งใบนะคะระหว่างการจัดส่งนะคะใบเขาอาจจะช้ำไปบ้างนะคะขอลูกค้าเข้าใจนะคะถ้าเขาช้ำนะคะตัดใบทิ้งแล้วไล่ฟอร์มใหม่นะคะบอนสีเลี้ยงง่ายนะคะถ้าเราเข้าใจเลี้ยงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะในระหว่างนะคะวิธีทางสวนของเรานะคะเป็นวิธีการครอบแก้วนะคะแล้วก็แพ็คลงกล่องอะค่ะบางครั้งน้องจะนอนไปแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะมีก้านงอบ้างนะคะตั้งพักฟื้นสัก1คืนหรือ2คืนนะคะเดี๋ยวเขาก็ปรับสภาพนะคะการตั้งตรงใบผึ่งผายเช่นเดิมนะคะขอลูกค้าเข้าใจด้วยนะคะแล้วก็นะคะมาต่อกันที่นะคะรายการนี้นะคะโทนสีชมพูนะคะ ด่างชมพูหวานๆแบบนี้นะคะมีชื่อว่านะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะให้ดูใบใหม่นะคะลายด่างเขาก็มานะคะไม่มีหลุดด่างนะคะต้นนี้นะคะสามารถตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะแล้วก็มากันที่รายการนี้นะคะนำเสนอมากๆค่ะเป็นลูกไม้กาบนะคะโทนสีสวยค่ะลายสีดีเลยนะค่ะซึ่งจะเป็นไม้ผ่านะคะไม่ใช่ไม้เมล็ดนะคะฝากไว้ด้วยนะรายการนี้นะคะเป็นลูกบอนกาบนะลูกไม้นะคะบอนกาบนะคะโทนสีสวยค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นงานโชว์เม็ดเรือนแสงค่ะนะคะมีชื่อว่า สีเทพารักษ์นะคะสีเทพารักษ์น้องเป็นไม้ลักษณะทรงใบไทยนะคะพื้นใบสีน้ำตาลอมแดงนะคะเม็ดสีชมพูนะคะสวยมากค่ะงานเด่นงานโชว์เม็ดนะคะแล้วก็ไม้ฟอร์มกอที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะนี่เลยนะคะมีชื่อว่าสีเบญจรงค์นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอมี2ชนิดนะคะกระถางนี้นะ ใบนี้มีชื่อว่าไทยนิยมโตไปสวยเช่นกันนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะคะไม่ต้องจับแยกนะลงกระถาง8นิ้วทำฟอร์มกอไปเลยค่ะฝากหน้าไม้สวยๆในชุดที่8นี้ไว้ด้วยนะคะสวยๆจริงๆค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่9นะคะสวยมากนะคะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ มาแนะนำกันเลยค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะจัดไปให้ด้วยค่ะลายใบสวยๆด่างๆเทพๆแบบนี้เลยนะคะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะด่างลายสวยมากๆน่าสะสมอีกแล้วค่ะชุดนี้นะคะมากันต่อที่ต้นนี้เลยนะคะมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะคะลายด่างมาสวยมากสวยหวานๆนะคะแล้วก็ที่จัดให้นะคะใน ต้นกระถางหลังนะคะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้กับโทนสีสวยไล่สีดีเลยนะคะที่สำคัญนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีมาดีนะคะแนะนำเลยจ้าน่าสะสมค่ะต้นนี้ถึงจะเป็นลูกไม้นะคะแต่โทนสีเขาสวยนะคะแล้วก็รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่ค่ะเป็นบอนกาบนะคะโทนสีออกชมพูบานเย็นนะคะฟอร์มใบดกทิ้งใบยากที่สำคัญเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะแล้วก็รายการนี้นะคะไม้ด่าง rare item ไม้โชว์เม็ดนะคะมีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะจัดไปให้ด้วยนะคะโทนนี้นะคะโทนสีสวยเลยนะเข้มๆชมพูเข้มๆนะคะค่ะฝากหน้าไม้ทั้ง6รายการนะคะในชุดที่9นี้ไว้ด้วยค่ะน่าสะสมอีกแล้วจ้า ต่อกันที่รายการชุดที่10กันค่ะนะคะต้นแรกนะคะแนะนำต้นนี้ก่อนเลยค่ะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะป้ายแดงๆสวยๆนะคะให้ดูโทนสีใกล้ๆนะคะความสูงจะอยู่ประมาณ8เซนนะคะแล้วก็รายการนี้นะคะเป็นไม้คอมแพคนะคะมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะอยากให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะความด่างของเขาด่างสวยลายชัดเจนนะคะความสูงนะคะเทียบให้ดูแบบนี้นะจะอยู่ประมาณนะคะ8เซนนะคะความสูงนะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะรุ้งจริงๆค่ะรุ้งสมชื่อนะคะสวยมากนะคะใบนี้นะคะอาจจะมีนะคะช้ำไปบ้างระหว่างการจัดส่งนะคะแนะนำให้ตัดถ้าลูกค้ารับแล้วนะคะให้ตัดใบทิ้งนะคะไล่ฟอร์มใหม่นะคะเขาจะคืนความสวยมาแน่นอนนะคะเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะลูกค้านะความสูงก็เช่นกันค่ะอยู่ประมาณ8เซนนะคะถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบไม้ชุดนี้นะคะแนะนำนะคะ3ต้นนี้นะถ้าลูกค้ามีกระโจมอบเล็กๆนะคะอบไว้ก่อนนะคะเพื่อการพักฟื้นที่ดีคืนฟอร์มสวยของบอนสีนะคะแล้วก็มากันที่3กระถางด้านหลังค่ะต้นนี้นะคะฟอร์มใบดกชั้นใบดีนะคะมีชื่อว่าปีมะโรงค่ะนะคะปีมะโรงน้องเป็นไม้ที่สวยมากนะคะยิ่งโตยิ่งสวยจ้าแล้วก็มาที่บอนกาบต้นนี้ค่ะนะคะมีชื่อว่านะคะพรหมณีนะคะพรหมณีน้องเป็นไม้ลักษณะออกด่างเปลือนะคะไล่โทนสีมาดีเลยนะจะให้ดูโทนสีใกล้ๆนะคะอยากจะให้สะสมจริงๆค่ะต้นนี้นะสวยมากๆค่ะนะคะน้องกระถางนี้นะคะน้องสามารถย้ายขึ้นกระถาง 5 นิ้วครึ่งหรือ 8 นิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็รายการนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ มีชื่อว่าโพแก้วนะคะ ให้ดูโทนสีใกล้ๆนะคะ ลักษณะทรงใบยาวปลายใบแหลมนะคะกับสีชมพูออกโทนสีแดงนะคะต้นนี้สวยมากค่ะนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบไม้ลักษณะนี้และอยากได้ฟอร์มกอนะคะ จัดมาให้แล้วนะคะ โพแก้วค่ะนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้ง 6 รายการนะคะ ในชุดที่ 10 นี้ไว้ด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 158 ทั้ง 10 ชุดนะคะ จัดให้ในราคา 439 บาทจัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะ มีชุดไหนถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบและสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 บ้านนะ บอนสีค่ะ ขึ้นรูป QR code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ แล้วก็รอบจัดส่งนะคะ เราจะมีการจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันศุกร์ที่ 8 กันยายน จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รายการไม้สวยๆใน EP นี้น่าสะสมทุกชุดเลยนะคะ ใครพลาดแล้วจะเสียใจเพราะจัดไม้สวยๆมาให้สะสมกันทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ